สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ แล้วก็ร้าน O2CARS Spa and Detailing วันนี้เราจะมาคุยกันด้วยเรื่องที่ว่าการดูแลรถให้สวยให้เงาผ่านไปกี่ปีก็ไม่เก่า ข้อที่หนึ่งครับ แน่นอนมันคือการล้างรถ การล้างรถเนี่ย เราควรล้างบ่อยแค่ไหน มันขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราครับ ว่าเราใช้งานบ่อยแค่ไหน รถที่ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องล้างบ่อย แต่คำว่าไม่จำเป็นต้องล้างบ่อยเนี่ย ต้องดูสิ่งสกปรกที่อยู่บนรถด้วย อย่างฝุ่นเนี่ยอ่าไม่เป็นไรรอได้ อย่างคราบขี้นก ยางไม้นะครับ หรือยางมะตอย ถ้าเปิดแล้วเนี่ยควรล้างทันที หรือรถที่ใช้งานอยู่ทุกวันนะครับ เปิดโคลนบ่อยๆเนี่ย ก็ควรล้างบ่อยขึ้นมาอีกนะครับ เพราะว่าโคลนบางชนิดเนี่ยเป็นโคลนที่มีฤทธิ์เป็นกรดอ่าสามารถทำลายชั้นแลกเกอร์ได้ ไม่ควรทิ้งไว้นานครับ ข้อที่สองนะครับ การจอดรถเนี่ย ถ้าเราจอดรถตากแดด มันจะทำให้แลกเกอร์เนี่ยเหลืองหลุดล่อนกรอบแลกเกอร์จะเสียเร็วนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่อ่ะไม่จอดรถตากแดดใช่ไหมไปจอดรถในร่ม ไปจอดใต้ต้นไม้ จริงๆจอดใต้ต้นไม้นะครับ มันมันอยู่ในร่มก็จริง แต่ว่ามันจะมียางไม้คราบขี้นกตามมา ซึ่งไอ้คราบยางไม้กับขี้นกเนี่ยครับ อันตรายกว่าการจอดตากแดดอีก เพราะว่าขี้นกกับยางไม้นะครับทำอันตรายต่อแลกเกอร์ได้เร็วกว่าการจอดตากแดด แล้วข้อต่อไปข้อที่สามนะครับ ว่ากันด้วยปัจจัยที่ทำให้รถเป็นรอยสำหรับรถที่จอดนานนะครับ มันก็จะมีฝุ่นเกาะ แล้วเวลามีฝุ่นเกาะนะครับ บางคนก็เอาไม้ขนไก่ไปปัด การใช้ไม้ขนไก่ปัดฝุ่นบนรถเนี่ยครับ ก็จะทำให้รถเกิดรอย เพราะฉะนั้นวิธีแก้ก็คือ ล้างเลยทีเดียวนะครับ ไม่ต้องปัด อืม ก็คือพอฝุ่นเกาะเยอะๆ แล้วเราก็ล้างไปเลยทีเดียว อย่างนี้ อย่างนี้ดีกว่า ข้อต่อไปนะครับ เวลาเราคลุมรถ เวลาการใช้ผ้าคลุมรถเนี่ย สมมุติว่าอันนี้เป็นผ้า พอเราคลุมรถไปเนี่ย แล้วบางทีอ่ะผ้ามันก็โดนลมพัด แล้วมันก็ขยับไปขยับมา วิธีนี้ก็ทำให้รถเป็นรอยเช่นกัน สำหรับคนที่ไม่มีทางเลือกจริงๆ อ้าว คลุมรถไปก็ทำให้รถเป็นรอย ไม่คลุมรถก็เปิดฝุ่น ผมแนะนำว่าถ้าจำเป็นต้องจอดรถ ไม่ใช่จำเป็น ถ้าไม่มีทางเลือกจริงๆ ถ้าต้องจอดรถตากแดดเนี่ย แนะนำอย่างน้อยๆเลยให้เคลือบสีรถไว้ก็ดีครับ เพราะว่ามันจะช่วยยืดอายุแลกเกอร์ และข้อต่อไปที่ทำให้รถเป็นรอยนะครับ ก็คือการใช้รถในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นรอยสะเก็ดหินนะครับ รอยขีดข่วนที่เกิดโดยไม่ได้ตั้งใจ วิธีเนี้ย เอ่อ การเกิดรอยแบบเนี้ย เราก็ต้องมาแก้เฉพาะหน้างานกันไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแต้มสีหรือการขัดลบรอย แล้วก็ฟองน้ำกับผ้าที่ใช้เช็ดรถนะครับ ถ้าเราใช้ของไม่ดี หรือไม่ได้ใช้ของที่สำหรับการล้างรถเนี่ย มันก็จะทำให้รถเป็นรอยเช่นกัน อ่ะ อันนี้ผมมีตัวอย่างให้ดู อันนี้ก็คือ ถุงมือขนแกะที่ร้านผมนะครับใช้ในการล้างรถ บางคนเนี่ยใช้ฟองน้ำที่ใช้สำหรับงานก่อสร้าง หรือใช้ฟองน้ำล้างจานอันนั้นใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเนื้อมันหยาบทางที่ดีเนี่ยควรใช้ฟองน้ำสำหรับล้างรถ หรือถุงมือขนแกะ เวลาใช้ที่รถนะครับ เราควรแยกเป็นสองอัน อันที่หนึ่งนะครับ ล้างด้านล่างของรถก่อน อันนี้คือแยกกันเลยนะ ล้างด้านล่างของรถ และอีกอันหนึ่งก็คือล้างด้านบน แล้ววิธีล้างนะครับ ก็คือต้องล้างจากข้างบนลงข้างล่าง เพื่อที่จะให้สิ่งสกปรกอะสกปรกน้อยลงข้างล่างจะสกปรกเยอะกว่า เราก็จะล้างข้างบนลงมาข้างล่างนะครับ ไม่ควรล้างจากข้างล่างขึ้นไปข้างบน เพราะว่าจะเอาดินโคลนจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนรถอย่างนี้ไม่ควรครับ ต่อไปผ้าที่ใช้เช็ดรถนะครับ ควรจะใช้มากกว่าหนึ่งผืนนะครับ แต่ที่ร้านเราอะใช้สี่ห้าผืนเลย เพราะว่าเราจะแยกกันผ้าที่ใช้เช็ดล้อก็ผืนหนึ่งผ้าที่ใช้เช็ดสีก็ผืนหนึ่งไม่ควรใช้รวมกันนะครับ ก็หลายๆคนก็คงนึกภาพตามได้นะครับ ว่าถ้าเราเอาผ้าไปเช็ดล้อแล้วไปเช็ดสีมันก็จะพาฝุ่นหรือเม็ดทรายเล็กๆไปหาสีรถ มันก็ทำให้รถเป็นรอย เพราะฉะนั้นการเลือกผ้านอกจากจะใช้ผ้าหลายๆผืนแล้วเนี่ยต้องใช้ผ้าที่คุณภาพดีด้วยใช้ผ้าสำหรับเช็ดรถ ผ้าชามัว หรือผ้าไมโครไฟเบอร์ที่เกรดดีๆหน่อย ไม่ควรใช้ผ้าขี้ริ้วเก่าๆมาเช็ดรถนะครับ มันก็ทำให้รถเป็นรอยได้เหมือนกัน แล้วข้อต่อไปนะครับก็คือการเคลือบสีนะครับ ขอแบ่งเป็นสองประเภทหลักๆ ก็คือเคลือบแว็กแล้วก็เคลือบแก้ว เรามาเริ่มกันที่เคลือบแว็กก่อนนะครับ หน้าที่ของแว็กนะครับ นอกจากจะทำให้รถเงาแล้ว มันยังช่วยปกป้องสีเราจากมลภาวะต่างๆ รวมถึงแสงแดดด้วยครับ ข้อดีของมันเลยนะครับ ก็คือราคาจะค่อนข้างถูก แล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็แว็กเนี่ยนะครับ มันจะติดไม่ค่อยทน คำว่าไม่ค่อยทนในที่นี้คือถ้าเราใช้แชมพูแรงๆนะครับ ล้าง สองสาม รอบมันก็หลุด แต่ในความความที่มันไม่ทนนะครับ มันก็มีข้อดีอยู่ที่ว่าสามารถเปลี่ยนยี่ห้อไปได้เรื่อยๆ อ่ะ สมมุติว่าลองแม็กควายเสร็จแล้วก็มาลอง Chemical Guy ลอง Chemical Guy เสร็จแล้วก็ไป Autoglym อย่างเงี้ยครับ มันสามารถเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆเลยสำหรับคนที่ชอบเล่นแว็ก ส่วนเคลือบสีตัวต่อไปนะครับ ก็คือเคลือบแก้ว เคลือบแก้วเนี่ยครับ จะมาเป็นแบบนี้ครับ ขวดเล็กๆ วิธีการลงขั้นตอนการลงจะค่อนข้างยากและซับซ้อนกว่าแว็กซ์นะครับ ก็ถ้าใครไม่มีพื้นฐานในการเคลือบสีการดูแลรถเนี่ยแนะนำเข้าร้านดีกว่า เพราะว่ามันมีขั้นตอนที่เยอะมากอ่ะแล้วก็ข้อดีของมันเลยนะครับ มันจะปกป้องรถยนต์ของคุณได้ยาวนานกว่าแว็กครับ เพราะว่าเวลามันแห้งแล้วเนี่ย มันจะเป็นผลึกแก้วใสๆอยู่ข้างในนะครับ มันแข็งมาก มันแห้งแล้วมันแข็ง มันจะปกป้องดีกว่าแว็กนะครับ แล้วมันก็จะติดทนนานกว่าแว็กมากๆนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังชั่งใจอยู่ว่า เฮ้ย เราจะเคลือบแว็กดีหรือเคลือบแก้วดี ผมขอ บอกประโยชน์ของมันแบบนี้แล้วกันครับ แว็กเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่มีเวลาดูแลรถล้างรถได้บ่อยนะครับ เคลือบสีอยู่ตลอด ส่วนเคลือบแก้วเนี่ยมันก็เคลือบทีเดียวแล้วจบเลยสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาดูแลรถนะครับ สมมุติว่าเราเคลือบไปหนึ่งครั้งเนี่ยเราล้างปกติ รถมันก็จะดูใหม่ดูเงางามอยู่ตลอดนะครับ พูดง่ายๆเลยคือสรุปง่ายๆคือมันทนกว่าแว็กนั่นเอง และต่อไปก็คือการขัดลบรอยนะครับ เอ่อ เราดูแลรถดีแค่ไหน เราปฏิเสธไม่ได้ครับ รถมันต้องมีรอยขึ้นมาแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นรอยขนแมว รอยบางๆ หรือรอยที่ลึกมาก การขัดลบรอยเนี่ย ขึ้นชื่อว่าการขัดนะครับ มันก็จะทำให้แลกเกอร์บางลง แต่จะบางมากหรือบางน้อยก็ขึ้นอยู่กับคนที่ขัด แล้วก็น้ำยาที่ใช้แลกเกอร์ของรถมันมีผลทุกอย่างครับ การขัดเนี่ย สมมุติว่าถ้าผมแนะนำนะ เราใช้รถในชีวิตประจำวันเนี่ย มันมีรอยอยู่แล้ว อาจจะขัดใหญ่สักปีละครั้ง ระหว่างปีก็ขัดชักเงาหน่อยประมาณนี้นะครับ รถก็จะดูใหม่ตลอด อย่างที่ผมบอกครับ การขัดคือการทำให้แลกเกอร์บางลง เพราะฉะนั้นเราไม่ควรขัดบ่อยจนเกินไปนะครับ ถ้าขัดยิ่งขัดบ่อยเนี่ย รถมันยิ่งเงาก็จริง แต่แลกเกอร์มันก็จะบางลงเรื่อยๆนะครับ พอแลกเกอร์บางลงเนี่ย มันก็จะทำหน้าที่ปกป้องสีรถของเราได้น้อยลง และนี่นะครับก็คือเทคนิคการดูแลรถให้สวยให้ใหม่ให้เงางามอย่างยาวนาน ก็ฟังดูแล้วมันก็อาจจะมีอะไรที่แบบลึกลับซับซ้อนมีหลายอย่างที่แบบโอ้โหทำไมมันยุ่งยากจัง ถ้าไม่อยากทำเองก็เลี้ยวเข้ามาที่ร้านเลยครับ ร้าน โอ ทู Car Spa and Detailing ยินดีให้คำปรึกษา ยินดีให้บริการครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ ฝากร้านด้วยนะครับ ร้าน โอ ทู Car Spa and Detailing ร้านตั้งอยู่ถนนบางนาตราดกมยี่สิบห้าฝั่งขาเข้านะครับ มีบริการซักเบาะซักพรมขัดเคลือบสีรวมไปถึงเคลือบเซรามิกนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ